สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะมะนาวต้องขออภัยในน้ำเสียงด้วยนะคะ เพราะว่ามะนาวเพิ่งหายจากโควิดนั่นเองค่ะไอ้เต้าโควิดตัวร้ายนะคะทำให้เสียงมะนาวเปลี่ยนเลยสำหรับวันนี้นะคะมะนาวพาทุกคนนะคะมาชมกับรีวิวรถก่อนส่งมอบนะคะ ก็คันนี้ค่ะเป็น Honda City Hatchback ห้า ประตูค่ะ รุ่น เอส วี สีเทาโซนิกนะคะ คันนี้ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วนะคะ ทั้งหมดวันนี้ค่ะมะนาวพาทุกคนมาชมกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็คือถ้า ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือภายนอกเนาะ ก็ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ติดตั้งฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้ามะนาว ติดตั้งนะคะ แถมเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนบริเวณตรงนี้ค่ะ จะเป็นสเกิร์ต ของเทียบเคียงนะคะ สเกิร์ตโมไอค่ะ ทำสีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ติดเป็นสเกิร์ตของแท้โมดูโลนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ จะเรียกว่าคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ ฟิล์มที่ลูกค้าเลือกนะคะ บานหน้าจะ ความเข้มจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน มุมด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมารับเองที่โชว์รูม มาตรวจสอบด้วยตัวเองเลย สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ จะเป็นสเกิร์ตแบบท่อคู่นะคะ สเกิร์ตหลังจะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยสองจุดทำสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งสปอยเลอร์เพิ่มเติมนะคะ ไม่มีสปอยเลอร์ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ สำหรับ City ห้าประตู สำหรับเดือนนี้จัดโปรนะคะ ลูกค้าที่รับรถภายในเดือนเนาะ มะนาวก็จะติดตั้งชุดสเกิร์ตแบบนี้ให้เลย แล้วก็ลูกค้าที่จองค่ะ แล้วก็รับรถก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ รับฟรีในส่วนของบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ จะ รับเป็นบัตรน้ำมันก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนเป็นส่วนลดก็ได้นะ แล้วก็คันนี้นะคะ มะนาวติดตั้งในส่วนของคิ้วบันได แอล อี ดี ให้ลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้ เอาไปเลยฟรีๆนะคะ จัดให้หมดเลยนะสำหรับที่เป็นของแท้ รวมถึงแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ตรงนี้มะนาวก็แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ ไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ อันนี้ก็แถมให้เพิ่มเติมเช่นเดียวกัน คันนี้ แต่งหมดแล้วนะคะ รอส่งมอบเลย ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ตอนนี้ไม่ต้องจองรอรถแล้วนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมเนาะแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะเอาเป็น สี่ ประตูหรือ ห้า ประตูบอกเลยนะคะ ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ หรืออยากได้รถยนต์รุ่นไหนทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ